สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พบกับช่อง Praew Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแพรวนะคะ ก็จะพาทุกคนไปออกกำลังกายยามเช้าค่ะ ไปดูกันเลย น้องแพรวนะคะ น้องแพรวก็ตื่นประมาณ 5:30 เนาะตอนนี้เป็นเวลา 5:58 นะคะทุกคน แต่มันอาจจะลงช้านิดนึงเพราะว่าต้องแบบตัดต่อคลิปอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เอาเพลงใส่เนาะ ก็คือแบบจะเดิน เดินไปก่อนแล้วก็วิ่งนะคะทุกคน Let's go. อันนี้ก็คือเราให้ทุกคนนะคะดูวิวเนาะ ดูค่ะ พระอาทิตย์นะคะ สวยงามค่ะทุกคน ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะน้องแพรวก็ได้เห็น
ดอกแคนา
นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะเนี่ยค่ะก็คือแบบมันตกแล้วค่ะ ก็คือจะเป็นแบบต้นแคนะคะ ดอกแคนาดอกแคนาเนาะเยอะมากเลยค่ะทุกคน มีเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถือกล้องเองถือกล้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เส้นทางคงต้องเดินต่อไป ก็ยังเดินนะคะ ทุกคนยังไม่วิ่งเลย เดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวเราจะวิ่งนะคะ อันนี้จำได้นะคะ ก็จะเป็นฐานตอนที่มาเดินทางไกลเนาะยังจำได้อยู่เลยนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดไม่ค่อยระบาดเนาะทุกคนแต่ตอนนี้มันแบบระบาดหนักมากเลยนะคะ มีคนมาออกกำลังกายก็เยอะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะหอบเลยค่ะตอนนี้ สู้ๆค่ะทุกคน ถือกล้องเหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
อันนี้ นะคะก็จะเป็นฐานที่ตอนป.2 นะคะ มันจะเป็นฐานที่มีคุณครูเนาะแล้วก็ให้จับอะไรประมาณเนี้ย ปริศนานะคะพอหมดเวลาแล้วก็จะมีคนมาบอกนั่นเอง แล้วก็ไปวิ่งกันต่อค่ะ Let's go วิ่งด้วยค่ะคุณวิ่งด้วย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา6 โมงนะคะ18 นาทีแล้ว นะคะ ก็จะวิ่งทันค่ะ ไปวิ่งกันเลย เหงื่อก็ต้องออกให้ได้นะคะทุกคน โอเค ก็ขอตัวไปวิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอน ประมาณ วิ่งถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคนนะคะก็อย่าลืมติดตามเพจน้องแพรด้วยนะคะ จะขึ้นรูปภาพให้ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ